เราออกมาแล้วนะคะ
ลื่นชิบหายเลย Holy shit.
นี่นะคะ เป็นข้างนอกของ jungfrau นะ ที่เรา มองเห็นจากข้างในข้างบนเมื่อกี้ ต้องบอกว่า คนเยอะมากแล้วก็ลื่นมากเลยนะคะ คุณจับมือผมหน่อย คุณจับมือผมหน่อย เอ้ย นะคะ hopefully ว่าเราจะไม่ลื่นนะคะ โอ้โอ้
เราจะกลายเป็นผู้ประสบภัยไหม
เราจะกลายเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่า สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ
ลื่นชิบหาย
เดี๋ยวให้เห็นแผนให้เห็นบรรยากาศนะคะ
เดี๋ยวให้เห็น ภูเขาว่าไอ้ภูเขา
นี่
A5
ภูเขา A5 ค่ะว่าเป็นอย่างไร นี่ค่ะ เป็นโซน area ที่ บอกเลยว่า ว้าว
ไอ้พวกนี้มันคือเงาเหรอ
น่าจะใช่นะคะ เงาจากก้อนเมฆข้างบน
แม่งแบบเหมือนดูนอะดูนแต่เป็นสีขาว
จริง สุดลูกหูลูกตามากๆเลยค่ะ โอ้ ซึ่ง ทุกคนตอนนี้ก็คือลื่นไม่ไหว เราจะให้ดูฝูงประชากรโลกนะคะ อยู่ฝั่งโน้นนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ทุกคนก็พยายามจะขึ้นไปอยู่ตรงยอดนะคะ แล้วก็ รอดบ้างไม่รอดบ้างไหลกันเข้ามา โอ้ มีคนลื่นล้มไปแล้วค่ะหนึ่งคน Hopefully ว่า เราจะ ไม่ใช่คนถัดไปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบการ vlog ไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊าย